น้ำแดงสดชื่นสดชื่น อ้าย มาแล้วเว้ย น้ำแดง น้ำแดง อ้าวเฮ้ย ใครกินไก่ฉันวะเนี่ย ไอ้ภพ แอบกินไก่ฉันไปใช่ไหม
ใช่ที่ไหน ดูนี่ดิ หลักฐานคาปากขนาดเนี้ย
โอ้โห ไอ้เอ๊ กระดูกไก่ยังคาปากอยู่เลยนั่นน่ะ อ๋อ กินเสร็จแล้วนอนทำเนียนทำเนียน เดี๋ยวเอ็งตื่นก่อนเถอะนะ คอยดู เฮ้ย เอาอย่างอื่นมากินก็ได้วะ ไม่เหลืออะไรให้กูกินเลย กินสักอย่าง
อิ่มจัง ตังค์อยู่ครบ หิวน้ำว่ะ ฝากหน่อยนะ
หวังว่าจะไม่หายนะ เอาเฮ้ย น้ำฉันหายไปไหนอีกแล้ววะเนี่ย ไอ้ภพ นี่แก
ใจเย็น ดูนี่ นี่ นี่ หลักฐานชัดพอไหม คือฉันก็บอกไอ้เอ้แล้วนะว่าอย่าไปกินของแก มันก็ไม่ฟังเลย ดูดิ มันแกล้งหลับอีกแล้ว
น้อย ไอ้เอ้ ฮะ ฮะ อย่าให้มีครั้งที่สามนะมึง
ถ้ามีครั้งที่สาม
ครั้งที่สี่นี่ไม่ควร ถุยอะไรอะ อะไรเนี่ย อุ๊ย ไปเปลี่ยนขนมก่อนเดี๋ยวมา
มันก็เชื่อกูเนาะ อิ่มเว้ย
เดี๋ยวก็ได้รู้กันว่าใครกันแน่ที่เป็นคนกินของฉัน ยัดใส่เยอะๆยัดใส่เยอะๆคราวนี้แหละให้มันแสบตูดไปเลย
ทำไมรอบนี้มันไปนานจังวะ
<coughs> โอ้ยขนมปังหอมๆเลยเว้ย โอ้ยลืมเอาน้ำมาเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเค ขอน้ำเย็นๆเลยนะ โอ้ยน่ากินสุดๆ โอ้ย โอ้ย โอ้ยแสบปาก เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้ยแสบปากโอ้ย โอ้ย โอ้ยมันใครใส่พริกวะเนี่ย
สมน้ำหน้า
โอ้ยแสบปากโอ้ยสู น้ำน้ำ
เอออะไรวะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะ มีอะไรวะ กระดูกไก่มาได้ไงวะ ไม่ได้กินไก่ไม่ได้กินจริงเหรอเนี่ย